ขอบคุณคุณกมลวรรณนะคะ มาถึงช่วงของการวิเคราะห์สถานการณ์น้ำกับรองศาสตราจารย์เสรีสุภราทิตและคุณดารินคล่องอัคระค่ะ วันนี้ทั้งสองท่านไปดูระดับน้ำที่บริเวณคลองรังสิตประยูรศักดิ์จังหวัดปทุมธานีนะคะ แม้ว่าน้ำในคลองนั้นจะลดลงทุกวัน แต่ว่าก็ยังมีน้ำท่วมขังอยู่ในหลายจุด ก็ยังถือว่าอยู่ในภาวะวิกฤตอยู่ด้วยนะคะ แม้ว่าน้ำลดลงบ้างแล้ว แต่พื้นที่ส่วนใหญ่น้ำท่วมสูงประมาณ 1 เมตรนะคะ เราจะไปติดตามจากทั้งสองท่านในช่วงนี้นะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะคุณดา
ครับสวัสดี
สวัสดี
รินคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ ชาวปทุมตอนนี้ก็อยากจะรู้มากเลยนะคะ ว่าเมื่อไหร่น้ำถึงจะลดลงสักทีแล้วก็อะไรทำให้น้ำเนี่ยไม่ระบายอะคะ
ค่ะ ก็คงต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าน้ำนั้นท่วมขังไม่ต่างจากที่นนทบุรีที่ไปมาเมื่อวานนี้นะคะแล้วก็ต้องรอเพื่อว่าระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาลดลงจึงจะระบายออกได้เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอาจารย์คะวันนี้เราก็เป็นความร่วมมือกันของอุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรนะคะมหาวิทยาลัยรังสิตและก็
ครับ
Thaipbs
ครับ
ได้เดินทางไปที่ทางด้านปทุมธานีบ้างเพื่อที่จะไปดูว่าบริเวณนี้ตกลงสถานการณ์เป็นอย่างไรแล้วก็เห็นภาพนี้ไม่ต่างจากนนทบุรีจริงๆค่ะอาจารย์น้ำยังท่วมสูงอยู่ในหลายๆหมู่บ้านในเวลานี้
ครับครับ ครับ ยังท่วมสูงอยู่ครับ ครับ
จากนี้ไปทิศทางแนวโน้มจะทำอย่างไรถึงจะช่วยคลี่คลายความเดือดร้อนของประชาชนได้คะ
ครับคือต้องเข้าใจว่าน้ำของปทุมธานีเนี่ยสาเหตุมาจากแม่น้ำเจ้าพระยานะที่เกิดมีการคันชำรุดบริเวณสามโคกนะฮะ นั่นคือน้ำหลักเลยนะฮะที่เข้ามาสามโคกไปลาดหลุมแก้วแล้วก็ไปไทรน้อยนะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะมาบางบัวทองนะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
น้ำเองเนี่ย ไหลลงมาทางล่างเนี่ยบางบัวทองก็พยายามจะไหลเข้าเจ้าพระยาเหมือนกันแต่ว่าน้ำเจ้าพระยาไม่ค่อยลดเลยนะเดี๋ยวเรามาดูภาพกันว่าทำไมไม่ค่อยลดนะครับ
ค่ะ
เอาเราเริ่มต้นจากสถานการณ์น้ำก่อนก็แล้วกันนะฮะสถานการณ์น้ำขณะนี้ผมคิดว่าทุกอย่างเนี่ยดีขึ้นตามลำดับนะฮะเหลือเพียงแต่ว่า
ค่ะ อืม
ระดับน้ำที่ปทุมธานีนะฮะบริเวณเนี่ยยังสูงกว่าตลิ่งอยู่เช่นเดิมประมาณ60 เซนเพราะฉะนั้นน้ำก็ยังไหลเข้ามาไหลเข้ามาไหลเติมเข้ามาอยู่ตลอดเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
ทำให้น้ำเนี่ยไม่ค่อยจะลงหรือทรงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วก็กระจายไปพื้นที่กว้างขึ้นนะในฝั่งเหนือกรุงเทพนะเพราะฉะนั้นคงต้องใช้เวลาระยะหนึ่งนะครับอันนี้คือสถานการณ์ที่เป็นอยู่ปัจจุบันนะครับเดี๋ยวลองดูภาพถัดไปเลยครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เองเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดีขึ้นประมาณ 2-3 วันนี้คือลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังอ่อนลงนะเพราะฉะนั้นฝั่งภาคใต้เหมือนกันนะไม่เห็นเฉดสีที่จะมีลักษณะฝนตกเลยนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าปีนี้น้ำท่วมหาดใหญ่
ค่ะ อืม
คนหาดใหญ่โทรมาหาผมว่าอาจารย์ไม่เห็นพูดเรื่องหาดใหญ่บ้างเลยเนี่ยผมบอกว่าไม่เป็นไรก็คือหาดใหญ่เนี่ยคลายกังวลได้แล้วนะไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนอนหลับสบายฝันดีฮะฝันก็กลางคืนก็
ค่ะ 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 ค่ะ
เตรียมรับงานปีใหม่นะฮะยิ่งใหญ่ได้เลยนะครับต่อไปเลยครับภาพต่อไปครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้เองอย่างที่ผมบอกเป็นช่วงที่นาทีทองนะฮะระดับน้ำลดลงนะฮะจนกระทั่งตั้งแต่วันที่21นี้จะเริ่มสูงขึ้นนะฮะ21 จะเริ่มสูงขึ้นและไปสูงขึ้นสุดปลายเดือนอันนี้ก็ต้องระวังการระบายน้ำจะมีปัญหานะช่วงนั้น
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะคราวนี้เราไปดูภาพกันบ้างนะคะที่วันนี้เราเดินทางไปที่ปทุมธานีไล่ไปตั้งแต่ทางด้านของคลองรังสิตทีเดียวนะคะ
ครับ ครับ ครับเอาไป
เดี๋ยวขอภาพนะคะที่เราได้เดินทางไปมาวันนี้ค่ะ
ครับ ครับวันนี้เราไปหลายที่เลยนะฮะ
ค่ะ
หลังจากที่เรา จุดแรกเลยก็ไปแถวแถวรังสิตองครักษ์ก่อนนะฮะนี่ก็จะเห็นภาพ
ค่ะ อันนี้ก็คือถนนนะคะที่เดินทางเลียบคลองรังสิตมานะคะ
ครับ
ก็เห็นได้ว่าน้ำยังมีอยู่บนถนนเหมือนกันนะคะอาจารย์คะ
ครับระดับน้ำในคลองรังสิตเองกับ ถนนเองเนี่ยนะ คลองจะสูงกว่าประมาณสัก 20-30 เซนอยู่
อืม ค่ะ
นะนั่นหมายถึงว่าน้ำก็ยังมีจะต้องไหลไปทางล่างเหมือนกัน
ค่ะแต่เห็นคราบน้ำก็ดูเหมือนว่าน้ำลดลงแล้วนะคะ
นะครับ ลดลงเยอะเลยฮะ50 เซนได้นะฮะแต่ละจุดนะฮะแต่ว่าโดยเฉพาะช่วงคลอง1ถึงคลอง4ที่เราเคย
ค่ะ
คาดไว้ว่าเนื่องจากว่าน้ำเนี่ยจากนครนายกระดับมันสูงกว่าเพราะฉะนั้นน้ำก็จะมาเอ่อแถวคลอง1ถึงคลอง 4นะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ ก็ยังเอ่ออยู่นะคะเพียงแต่ว่าลดระดับลงแล้ว
ครับยังเอ่ออยู่ ใช่ครับใช่ครับอันนี้ก็ไปที่ดรีมเวิลด์นะฮะดรีมเวิลด์เราก็ได้เจอเจ้าหน้าที่ของดรีมเวิลด์บอกว่าคงต้องใช้เวลาจากนี้3
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดือนนะฮะจะกู้ดรีมเวิลด์ได้นะฮะน้ำยังคงสูงอยู่นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะในพื้นที่นี้ก็มี100
ครับผม
กว่าไร่นะคะน้ำเต็มพื้นที่อยู่นะคะ
ครับครับ
ดูเหมือนว่าระดับน้ำเสมอกันนะคลองแล้วก็ ตัวของดรีมเวิลด์เอง
ครับครับ
จากนั้นเราไปที่บริเวณคลองหนึ่งนะคะก็จะเห็นว่า
ครับข้อหนึ่ง
มีชาวบ้านหนีมาอยู่บนสะพานบริเวณคลองหนึ่งเนี่ยจำนวนมากทีเดียวแล้วก็ทำเป็นตลาดนัดย่อมๆในเวลานี้เพราะว่าที่บ้านของเขาเขาบอกว่าน้ำยัง
ใช่ครับ ท่วมหนักมากฮะ
ท่วมอยู่ถึงระดับอกเลยทีเดียวนะคะ
ครับในซอยนี่ท่วมหมดเลยนะฮะคลอง1คลอง2 3คลอง4นะท่วมหนักนะฮะตอนนี้
อืม ก็เลยไม่มีที่ไปนะคะต้องมาอยู่บริเวณนี้
ครับ ครับ
จากนั้นก็เห็นทางด้านของฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ
ครับ
แม้ว่าทางด้านของฟิวเจอร์พาร์คเนี่ยจะกู้ในบริเวณของฟิวเจอร์ได้แล้วแต่ว่า
รอบๆนะฮะ
รอบๆนั้นก็ยังเต็มไปด้วยน้ำอยู่ดีนะคะอาจารย์
ครับครับทราบว่าจะเปิดวันพรุ่งนี้
ค่ะ
นะฮะก็เราอาจจะต้องนั่งเรือไปช้อปปิ้งใช่ไหมฮะในกรณีอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ คงจะเป็นอย่างนั้นค่ะ
ครับครับ
จากนั้นเราไปที่ทางด้านของหมู่บ้านชวนชื่นนะคะที่ปทุมธานีเอง
ครับ ครับ
น่าตกใจทีเดียวนะคะน้ำท่วมสูงมาก
นี่หนักมากเลยครับ ครับคือมีท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยก็ประสานมายังผมว่าให้ไปดูหน่อยซิที่ชวนชื่นทำไม
อืม ค่ะ
แย่อย่างนี้นะครับระบายน้ำไม่ไปเลยนะฮะเราก็ไปดูมานะเราก็พบว่าน้ำสูงจริงๆนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เมตร 80นะฮะชาวบ้านบอกผมนะฮะและแถมยังบอกว่ามีจระเข้3ตัวเราก็เลยไม่ค่อยกล้าลงไปเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ เสร็จแล้วนะคะจากนั้นเราก็ไปทางด้านของศาลากลาง
ครับ สามโคกฮะศาลากลางปทุมสามโคกอะไรก็เช่นกันน้ำสูงมากนะครับ
ค่ะ ก็ยังน้ำท่วมสูง ค่ะ
ครับ
ตกลงสถานการณ์แบบนี้นี่จะต้องใช้เวลามากแค่ไหนคะ
ต้องใช้เวลายังต่ำผมว่าหลังจากเดือนธันวาไปนะฮะน้ำจะเริ่มลดน้ำเจ้าพระยาเพราะฉะนั้นกลางเดือนธันวาเนี่ยเร็วที่สุดนะฮะช้าที่สุดก็คือปีใหม่นะครับก็คงจะต้องใช้เวลาอีกเดือนกว่า
อืม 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 ถึงจะสามารถแห้งได้ทั้งจังหวัดเหรอคะอาจารย์
ครับ ครับครับผมครับปทุมธานีนะครับ
ค่ะ ไปดูภาพกันบ้างค่ะอาจารย์คะ
ลองมาดูนะฮะ ครับสถานการณ์เป็นอย่างนี้นะฮะน้ำที่ จากอันนี้แม่น้ำเจ้าพระยานะฮะอำเภอสามโคกนะน้ำที่เกิดจากคันชำรุดน้ำก็ยังไหลอยู่นะฮะไหลบ่ามาอยู่นะฮะแต่ว่าปริมาณเริ่มลดลงเนื่องจากระดับน้ำเขาเริ่มลดลงจากกว่าเมื่อ
ค่ะ
2-3 อาทิตย์ก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นครับลาดหลุมแก้วก็น้ำยังมีอยู่น้ำเต็มนะฮะรังสิตปทุมธานีถนนเส้นนี้ก็มีน้ำท่วมนะฮะน้ำท่วม
ค่ะ อืม ค่ะ
จากนั้นดิเราไปเมื่อวานนี้เราไปที่ถนนบางบัวทองไทรน้อยนะ7 กิโลนี้น้ำท่วมหมดเลยนะเพราะน้ำก็ยังลงไปลงมาคลองมหาสวัสดิ์คลองทีวัฒนาอยู่
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับที่เราไปนี่หมู่บ้านชวนชื่นอยู่ตรงนี้นะฮะน้ำเต็มหมู่บ้านชวนชื่นฉะนั้นจะเห็นว่าสังเกตน้ำจะระบายยังไงนะสามโคกมาอำเภอเมือง
ค่ะ อืม
มาบางบัวทองแล้วจะรอไหลลงกลับนะฮะจะรอไหลกลับเพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าไม่ลดก็ไหลกลับไม่ได้นะ
อืม อืม ค่ะ
ก็ไปบางใหญ่ต่อไปนะฮะส่วนนี้ก็ไปบางใหญ่ต่อไปนะฮะบางบัวทองเช่นกันก็จะมาบางใหญ่ต่อไปเหมือนกันสองฝั่งนะฮะบางใหญ่ก็จะโดนรับผลกระทบเหมือนกันนะฮะ
อืม ค่ะ ก็แสดงว่าสถานการณ์น้ำท่วมที่ปทุมธานีก็ส่งผลกระทบต่อเนื่องไปทางด้านของนนทบุรีด้วยนะคะอาจารย์
ได้ด้วยครับด้วยครับครับผมอันนี้คือ
ค่ะ ก็คงต้องใจเย็นๆอดทนรอนะคะ
ครับ ส่วนของรังสิตองครักษ์ก็เช่นกันนะฮะยังมีน้ำอย่างที่เราเจอนะฮะคลอง1ถึงคลอง4เนี่ยน้ำยังล้นนะฮะล้นถนนอยู่นะฮะเป็นช่วงๆนะช่วงละ500เมตร100เมตร300เมตรน้ำก็ยังมีอยู่นะฮะมาแต่โชคดีที่อย่างที่ผมบอกคือคลองหัวสายล่างเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
มีความสามารถที่จะรับน้ำได้มากนะลงมาเท่าไหร่ฉันรับหมดนะแต่ว่าวันนี้ได้ข่าวว่าคลองวาสายล่างมีคนไปรื้อคันกันเสียแล้วนะฮะอันนี้ก็จะส่งผลกระทบนะฮะส่งผลกระทบนะเดี๋ยวเรามาดูว่าส่ง
ค่ะ อืม ก็มีปัญหา ค่ะ ถ้าอย่างนั้นไปดูสถานการณ์ต่อไปนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ครับ ครับ ครับลองดูนะฮะวันนี้เองเนี่ยระดับน้ำยังลดอยู่เหมือนเดิมนะฮะลดลงนะฮะลดลงเรื่อยๆจากเมื่อวานนี้ประมาณสัก5
ค่ะ ค่ะ
เซนนะฮะลดลงมาเหนือประตูน้ำรังสิตก็ยังคงลดลงนะฮะแต่ว่าลดลงได้ช้านะวันนี้เราไปดูลดลงช้ามาก
อืม ค่ะ
นะท้ายประตูจุฬาลงกรณ์ท้ายประตูคลองเปรมก็ลดลงประมาณ2
อืม
เซนนะลดลงเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวจากดูกราฟน้ำก็ไม่มีขึ้นเลยนะฮะทั้งสองส่วน
ค่ะ ค่ะก็ลงอย่างเดียวนะคะแต่ทีนี้วันนี้ก็มีเรื่องของการเปิดบิ๊กแบ็กเปิดกระสอบทรายหลายที่ทีเดียว
ครับครับ ครับ หลายจุดนะฮะครับ
ถ้าอย่างนั้นแล้วน้ำตรงนี้เนี่ยจะยังส่งผลกระทบแล้วก็ไหลลงสู่กรุงเทพชั้นในหรือเปล่าคะอาจารย์
ครับเดิมเนี่ยเปิดเฉพาะตรงช่วงวิภาวดีใช่ไหมน้ำก็ไหลมาประเมิน12ลูกบาศก์เมตรต่อนาทีเนี่ยคลองบางซื่อเนี่ยวันนี้น้ำลง3
ค่ะ
เซนนะฮะเขายังรับได้ตลอดนะเมื่อวานนี้เปิดตัวนี้อีก3ลูกบาศก์เมตรต่อนาทีก็ไม่เป็นไรคลองบางซื่อก็ยังลงตลอดวันนี้นะฮะวันนี้ตอนแรกผมได้ข่าวมาก็ตกใจเหมือนกันว่าเปิดตรงนี้ช่วงประมาณ100
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เมตรนะฮะ
ค่ะ
น้ำลงทันทีนะฮะ ประมาณ30ลูกบาศก์เมตรต่อนาทีน้ำเข้ามาทันทีเพราะคนสายไหมอยู่ดีน้ำท่วม30
อืม
เซน
40 เซนด้วยค่ะ
ตกใจ 40 เซนด้วยนะฮะบางจุดนะก็เพราะว่าช่วงหลากมาเนี่ยจะแรงมากแต่หลังจากนั้นแล้วท่านจะค่อยๆลดนะขณะนี้ก็ปิดไปได้หรือแม้ถ้าไม่ปิดก็ตามนะฮะน้ำจะค่อยๆกระจายไปอย่างมากก็ท่วมอีกสักเซน2
อืม อืม อืม
เซนนะบริเวณอื่นๆนะแต่อย่างไรก็ตามนะก็คงจะต้องหารือกันนะฮะว่าการเปิดทันทีทันใดก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะฮะ
ค่ะ อืม อืม
34 เซนแต่ถ้าค่อยๆเปิดเนี่ยน้ำมันจะปรับระดับในที่สุดเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
ค่ะ แต่ชาวบ้านก็ได้คุยกันกับทางกทมนะคะ
ครับ
ข้อเสนอก็คือว่าจะขอให้ทำเป็นฝายน้ำล้นยาวตลอดแนวนี้ที่เขตสายไหม
ครับ ครับ
อย่างนี้นี่จะส่งผลกระทบยังไงคะอาจารย์
ก็ผมก็อยากได้ตัวเลขว่าตกลงกันยังไงนะฮะว่าจะเปิดขนาดไหนนะฮะเพราะว่า
ค่ะ
ประเด็นที่สำคัญคือกทมจะต้องประเมินให้ได้ว่าเปิดแล้วเนี่ยน้ำจะลงมาเท่าไหร่
อืม
แล้วเขาจะต้องจากนี่ไปอย่าลืมนะ6 วาสายล่างนี่ รับได้ดีที่สุดนะขณะนี้เป็นคลองพระเอกนะฮะเพราะฉะนั้นเขาจะลงมาแสนแสบใช่ไหมก็แสนแสบก็เตรียมรับกันละกันว่าถ้าเปิดเท่าไหร่แสนแสบรับได้ไหมเพราะฉะนั้นต้อง
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
balance น้ำกันนะถ้าอย่างนี้ก็กรุงเทพชั้นในก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
อืม แล้วการที่มีการเปิดประตูน้ำด้วยล่ะคะวันนี้เปิด1 เมตร
พญาสุเรนใช่ไหมฮะอันนี้ก็ต้องเช็คดูว่าน้ำพญาสุเรนเนี่ยจะเข้ามาที่บางชันนะอุตสาหกรรมบางชันก็ขณะนี้เองคงต้องตรวจสอบนะฮะซึ่งผมยังไม่รับข้อมูลว่าบางชันระดับน้ำเป็นยังไงนะครับก็นี้ก็น่าเป็นห่วงนะต้องติดตามสถานการณ์นะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ก็ต้องเฝ้าระวังต่อไปนะคะ
ครับครับครับ
ค่ะคราวนี้เดี๋ยวไปดูสถานการณ์น้ำกันบ้างนะคะทางฝั่งตะวันออกตกลงตอนนี้นอนหลับสบายใจได้ไหมคะสำหรับคนกรุงเทพ
ครับ ครับกรุงเทพผมคิดว่าชั้นในนี่สบายใจได้เลยนะฮะบางซื่อน้ำก็ลดลงนะฮะกรุงเทพกีทาน้ำลดลงเหลือ10
ค่ะ
เซนเองแต่ก่อนนี้ตั้ง50
อืม
เซนนะแสดงให้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะเดินตามระบบแล้วนะระบบคลองระบายน้ำระบบเครื่องสูบน้ำนะครับคงไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ฝั่งตะวันตกนะครับ
ค่ะไปดูฝั่งตะวันตกนะคะ
ครับ
ค่ะ
ฝั่งตะวันตกเองก็จะเห็นว่าสังเกตว่าลดลงเช่นกันนะที่เราเลยเป็นห่วงนะฮะแถวคลองลาดลำพูแล้วก็คลองลางแก้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ยระดับน้ำลดลง5
อืม ค่ะ
เซนอีกวันนี้นะแต่ว่าการกระจายตัวมากขึ้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งทางฝั่งนี้เหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
น้ำที่มาจ่อพระราม2แล้วก็เริ่มถอยไปแล้วเหมือนกันนะฮะจะสังเกตเห็นว่าเวลาเราไปดูที่ไหนนะฮะน้ำจะเริ่มลดแล้วตอนนี้เพราะว่ากทมตามเราไปดูทุกทีนะครับเพราะฉะนั้นก็มีการใช้เครื่องสูบอะไรนะก็ขอขอบคุณกทมนะครับในที่นี้นะครับ
อืม อืม <laughs> ค่ะ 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 ก็จะช่วยทำให้สถานการณ์ดีขึ้น
ดีขึ้นนะครับครับผม
ถ้าอย่างนั้นดูแนวอย่างนี้แล้วเนี่ยอาจจะไม่ขยายวงจากนี้ไปหรือเปล่าคะสำหรับฝั่งตะวันตก
ครับถ้าไม่มีการ เปิด พูดง่ายว่าไปเปิดกระสอบทรายหรือไปเปิดคันกั้นน้ำอะไรแบบนี้เรา
อืม อืม
ก็ห่วงนะฮะถ้าเปิดมากเกินไปเราก็ต้องประเมินรายชั่วโมงเลยอย่างนั้นนะครับครับผม
อืมค่ะ เอาละค่ะขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะก็คงจะสบายใจได้นิดหน่อยแต่ว่าต้องเฝ้าระวังสถานการณ์ต่อไปค่ะถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงก็
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อาจจะมีปัญหาสำหรับกรุงเทพต่อไปได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณทั้งสองท่านในช่วงนี้นะคะ
ครับสวัสดีครับ